สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาเจอกับเพื่อนๆนะครับ น่าจะถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการทักทายแล้วก็มาแนะนำตัวพูดคุย เป็นครั้งแรกของช่องนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อน คนไหนยังไงนะครับ แวะวนเข้ามาดูแล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่ของช่องนี้นะครับ อาจจะว่าเคยรู้จักกันมาที่ไหนยังไง อันนั้นก็ถือว่า เอ่อ ถ้า ถ้าเกิดเพื่อนบังเอิญว่ารู้จักนะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ ที่ได้รู้จักกับผมนะครับ แล้วผมเองก็จะดีใจมากเลยที่ว่าเออมีเพื่อนๆได้รู้จัก ส่วนว่าคนไหนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็ขอแนะนำตัวด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมชื่อลีนะครับ แล้วก็เป็นแอดมินของช่องนี้ หลักๆแล้วเนี่ย ผมก็ ขอโทษนะฮะ มียุงมาด้วย มียุงมาแต่เช้า เอ้ย มี ผมพูดผิด มียุงเข้ามารบกวนนะครับ อืม ผมก็เป็นแอดมินของช่องนี้นะครับ แล้วก็เนื้อหาหลักๆเนี่ย ก็จะไปในแนวการพูดคุย อมอบกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องนั้นเรื่องนี้โดยที่ เอ่อ เรียกว่าแลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ จากสิ่งละอันพันละน้อยอันนี้นะครับ ผมก็จะนำมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ ส่วนว่าเพื่อนคนไหนนะครับ ส่วนว่าเพื่อนคนไหนที่มีประสบการณ์ในการทำช่องเนี่ย แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ ทำไมช่องของผมมันโหรงเหรงโขงเขลงมันยังไงเนี่ย มันยังไม่เหมาะสมยังไงเนี่ย ก็ช่วยให้คำแนะนำกับผมด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ ที่ เอ่อ อยากจะมีช่องทางของการพูดคุย เพราะว่านู่นนี่นั่นเนี่ย ลำพังว่าเรามีแค่หนึ่งเดียวอันเดียวเนี่ย บางที บางทีบางสถานการณ์เนี่ย มันก็ เอ่อ อยู่ในสภาพที่คับขันได้นะครับ อ่า ก็เหมือนกับอะไรเอ่ย เหมือนกับเรามีรถอยู่คันเดียว เออ วันดีคืนดีถูกใช้กับกิจกรรมอื่นงานอื่น อ้าว แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะใช้อีกงานหนึ่งจะใช้คันไหนล่ะเนี่ย อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีมากกว่าหนึ่งก็ย่อมจะ ย่อมจะเป็นทางเลือกให้กับเรา ในกรณีที่จะหยิบมาใช้ ในกรณีที่จะเอามาใช้นะครับ เอ่อ ก็เหมือนกันกับจานที่เราใช้ทานข้าวใช่ไหมครับ เอ่อ ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ย ก็ไม่ได้มีจานไว้แค่ใบเดียวนะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะคิดถูก หรือว่าผมจะคิดผิด หรือว่าไม่มีถูกมีผิด ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ว่าวิธีคิดของผมจะถูกต้องหรือเปล่านะครับ เนี่ยถ้าเกิดเรามีจานไว้แค่ใบเดียวเนี่ย จู่ๆวันไหนเนี่ยเกิดจานใบนั้นใส่สลัดอยู่เนี่ย อ่า แล้วเราจะทานข้าวที่จานลูกไหนล่ะครับ เออ ถ้าเกิดว่าจานใบนั้นมันใส่ลูกชิ้นอยู่เนี่ย แล้วก็กำลัง เอ่อ มีเพื่อนที่มาเยือน มีพี่ของเราน้องของเราหรือว่าสมาชิกในครอบครัวของเรากำลังทานลูกชิ้นอยู่ อ่า แล้วทีนี้ผมจะทานข้าวยังไงดีนะครับ เอ่อ ก็ ก็ผมเปรียบเทียบไว้ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ก็คืออยากจะให้มีมากกว่าหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วก็ เอ่อ เนื้อหาของช่องนี้นะครับ ช่องที่กำลังพูดคุยอยู่ณขณะนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ฟิกกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับ ก็จะเป็นการพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยน แล้วก็ เอ่อ ให้ความเป็นเพื่อนซึ่งกันและกัน ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเอามาแลกเปลี่ยนเนี่ย ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ของชีวิต เป็นสิ่งที่ประสบพบมา เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีประสบการณ์อะไรที่ อ่า มีมูลค่าหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญที่จะ อ่า เป็นประสบการณ์ขั้นสูงก็ ก็ไม่ใช่นะครับ อ่า แต่ว่า แต่ว่าผมเชื่อว่าอย่างนี้ สิ่งที่ผมมีเนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์น้อยๆของผมที่ผมมีเนี่ย มันอาจจะให้คุณค่า อาจจะสร้างคุณค่าให้กับเพื่อนๆได้นะครับ อ่า อย่างเช่นประสบการณ์แห่งความพิการของผมเนี่ย ผมได้สัมผัสกับคนนั้นคนนี้ อ่า ซึ่งเป็นเพื่อนคนพิการด้วยกันเนี่ย ผมก็เชื่อว่าในส่วนนี้ผมมีโอกาสได้สัมผัสมากกว่านะครับ โดยเฉพาะแวดวงของเพื่อนคนพิการ ผมก็เชื่อในระดับหนึ่งว่า เพื่อนๆซึ่งเป็นคนปกติเนี่ย อาจจะ ยังไม่มีโอกาสเท่ากับผม ที่จะได้มาสัมผัส ที่จะได้มา คลุกคลีที่จะได้มาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ต่างๆกับเพื่อนคนพิการนะครับ ทีนี้การแลกเปลี่ยน การพูดคุยการเข้าไปสัมผัสต่อเพื่อนคนพิการเนี่ยนะครับ ผมก็ได้รับ อะไรมา ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดผมนำมาแชร์ นำมาพูดคุยหรือว่านำมาแบ่งปันกันเนี่ย เพื่อนๆผู้ติดตามเพื่อนๆผู้รับชม เพื่อนๆที่กำลังดูผมอยู่เนี่ย จะได้รับอานิสงส์จะได้รับประโยชน์ แล้วก็จะได้รับคุณค่าในส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าจะ สาเหตุแห่งความพิการนะครับ อืมไม่ว่าจะ วิถีชีวิตของคนพิการ อ่าไม่ว่าจะ การปรับตัวของคนพิการ อ่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาด้วยกับ สาเหตุที่ว่าณขณะนั้น อ่า เขาคนนั้นหรือว่าตัวผมคนนี้ ต้องกลายเป็นคนพิการแล้วนั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดความพิการนั่นเองนะครับ ทีนี้ จากสาเหตุอันนี้อันเดียวเนี่ย มันจะมี ผล ที่ตามมาที่เราเรียกว่าผลพวงนะครับอีกหลายหลายเรื่องนะครับ อ่าอีกหลายหลายเรื่องเลย เช่นลักษณะการใช้ชีวิต รูปแบบการใช้ชีวิต กิจกรรมในแต่ละวัน หรือไม่ก็ปฏิสัมพันธ์ที่มีกับ ชุมชนปฏิสัมพันธ์ที่จะมีกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้าน หรือว่าเพื่อนมิตรสหายเนี่ย มันย่อมจะ แตกต่างกันไปแล้วนะครับ กับชีวิต ซึ่งก่อนหน้านี้เคยใช้มา ตามปกติเหมือนกับคนปกตินะครับ และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดนำมาพูดคุยกันเนี่ย ผมเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นว่า เพื่อนๆเนี่ยจะจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ไปอย่างแน่นอน โดยเฉพาะนะครับสาเหตุแห่งความพิการ สาเหตุที่ทำให้ เกิดความพิการสาเหตุที่เผลอพลั้ง นะครับ ที่ต้องกลายไปเป็นคนพิการ อันนี้ ถ้าเกิดได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนได้มาตีแผ่ได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ย จะทำให้ ได้เห็นถึงคุณค่าของการไม่ประมาท จะได้เห็นคุณค่าของการระมัดระวังนะครับ จะได้เห็นถึงสิ่งที่เราจะต้องป้องกันให้กับตัวเองนะครับ แต่ณขณะนี้ยังมีอีกหลายๆชีวิตนะครับ ของคนในสังคมเนี่ย เอ่อ ถามว่าลืมไปไหมที่จะให้ความสำคัญ ลืมไปไหมที่จะป้องกัน ลืมไปไหมที่จะระมัดระวัง คำตอบที่ได้มายังไม่ลืมนะครับ อ่า แต่ว่าการระมัดระวัง การป้องกัน การให้ความสำคัญเนี่ย ในมุมของผมซึ่งเป็นคนพิการ แล้วก็ในมุมของเพื่อนๆที่เป็นคนพิการไปแล้วเนี่ย เรามองสังคม เอ่อ เรามองคนในสังคมมุมนี้นะครับ ว่าบางอย่างเนี่ย ยัง ยัง ยังน้อยไป อยากจะให้ยกระดับขึ้นมามากกว่านั้น อยากจะให้มีความระมัดระวังกันมากกว่านั้น อยากจะให้ป้องกันกันสูงกว่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าชีวิตของพวกเราซึ่งเป็นกลุ่มคนพิการเนี่ย ได้ผ่านตรงนั้นมาแล้วนั่นเองนะครับ เอ่อ เพราะว่าการป้องกันระดับนั้นน่ะ เราเคยป้องกันกันมาแล้ว ปรากฏว่า เอ่อ มันไม่ได้ปลอดภัยตามที่เราคาดหวังมาตั้งแต่กระโน้นนะครับ จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุ จึงทำให้เกิดความพลั้งเผลอ จึงทำให้ชีวิตต้องกลายเป็นคนพิการไปนะครับ เดี๋ยวในโอกาสต่อๆไปเนี่ย ผมจะมายกตัวอย่างในที เอ่อ ผมจะมายกตัวอย่าง จะมาร่วมพูดคุยในแต่ละตัวอย่างกันไปนะครับว่า เอ่อ สาเหตุของเพื่อนคนนั้น อ่า สาเหตุของเพื่อนคนนี้มายังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ไม่ได้ชี้ผิดชี้ถูก ไม่ได้ชี้ชัดถึง สิ่งที่จะเป็นสิ่งผิดหรือว่าสิ่งถูกนะครับ แต่เรามาพูดคุยกันในมุมที่ว่า อ่า เป็นการแลกเปลี่ยน เป็นการเรียนรู้ เป็นการบอกเล่า เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่จะให้ ชีวิตของเพื่อนๆที่กำลังดู กำลังชม กำลังร่วมพูดคุยกับผมอยู่ณขณะนี้นะครับ ได้มีชีวิตที่ เป็นปกติสุข เหมือนกับที่เพื่อนเพื่อน ได้มีชีวิตอยู่ณขณะนี้ ไปอีกนานเท่านาน ไปอีกยาวเท่ายาว เพื่อที่จะ ได้ใช้ชีวิตอันเป็นปกติสุขนี้นะครับ ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับ ญาติพี่น้อง ได้อยู่กับชุมชน แล้วก็ได้อยู่กับท้องถิ่น ของตัวเอง เพื่อว่า จะได้ เอ่อ อยู่คู่เคียงกับ ความเป็นปกติสุขอันนี้นะครับ ไปอีก นานเท่านานนะครับ เอ่อ เราไม่อยากจะ ได้รับข่าว เราไม่อยากจะได้ยินข่าว เราไม่อยากจะได้ยินประเด็น เอ่อ คนนั้นคนนี้ หมายถึงเพื่อนในสังคมนะครับ เพื่อนคนนั้น เพื่อนคนนี้ เอ่อ วันนี้ต้องมากลายเป็นคนพิการ เป็นรายต่อไปนะครับ เพราะ สืบเนื่องมาจาก เอ่อ เขา ลืมที่จะคิดไปว่า เออ การทำอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะเกิด สิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมาได้ การเผลอตรงนั้นไปเนี่ย อาจจะทำให้ร่างกายต้องสูญเสีย อะไรประมาณนี้ฮะ เออ อันนี้ อันนี้แนวเนาะ แนวที่ ผมจะมาพูดคุย กับเพื่อนๆ อ่า ที่มาเยี่ยมชมที่มาเป็นแฟนคลับของช่องนะครับ ซึ่ง อาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้ว ผมจะได้อะไร ที่มาพูดคุยกันตรงนี้ มาพูดคุยเพื่ออะไร อ่า สิ่งที่จะได้มาคืออะไรนะครับ คำตอบคือ ตัวของเพื่อนๆ หรือว่า เอ่อ เพื่อนๆ ซึ่งเป็นคนปกติที่อยู่ ในสังคม อยู่ณขณะนี้ จะได้ไม่ต้อง กลายมาเป็นคนพิการ ในวันต่อๆไปนั่นเองนะครับ ความต้องการของผม คือตรงนี้นะครับ อ่า แล้วถ้าเกิด เพื่อนอยู่ดีมีสุขเป็นปกติแล้วยังไงนะครับ ก็คือนั่นแหละครับ คือความสุขของผมณขณะนี้ ที่ได้บอกให้เพื่อนเพื่อนนะครับ ได้มีความระมัดระวังแล้วก็จะได้ป้องกันกันนะครับ เอ่อ พูดมาถึงตรงนี้ดูเหมือนผมไม่ได้ก็จริง แต่สิ่งที่ผมได้แล้วคือความสุขทางใจผมได้แล้วนะครับ อ่า ผมได้แล้ว ได้สืบเนื่องจาก สืบเนื่องจากการแบ่งปันการพูดคุย อ่า สืบเนื่องจากการติง การเตือน การแบ่งปันกันตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆทุกทุกคนที่มีชีวิตเป็นปกติสุขอยู่ณขณะนี้ เอ่อ ก็มีชีวิตที่เป็นปกติสุขไปอีกนานเท่านาน ยาวเท่ายาว อันนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดที่ผมคาดหวังไว้ ทำไมล่ะครับ จำนวนคนพิการในประเทศของเราจะได้ไม่ต้องเพิ่มขึ้นมา จะได้ไม่ต้องเพิ่มขึ้นมา เอาแล้วเมื่อจำนวนคนพิการไม่เพิ่มขึ้นมาแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ณ ขณะนี้นะครับ ณ ขณะนี้ เอ่อ เรามาดูกันว่าจำนวนคนพิการที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันมากพอควรแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพิการเยอะขึ้น ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพิการมากขึ้น ก็เกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากสิ่งที่ไม่คาดคิด เกิดจากสิ่งที่เกินความคาดหมายนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อ เอ่อ หลายๆคน หลายๆชีวิตต้องมาเป็นคนพิการเนี่ย สิ่งที่ต้องตามมาก็คือการดูแล การ เอ่อ เรียกว่าสนับสนุนให้กลุ่มคนพิการนะครับ ได้ใช้ชีวิตเป็นปกติสุขเหมือนกับคนอื่นๆในสังคมโดยทั่วๆไป ทีนี้คำว่าการช่วยตรงนี้นะครับ มันจะต้องมีองค์ประกอบมาช่วยเหลือในหลายๆด้านหลายๆทางนะครับ หลายๆมิตินะครับ ไหนจะความรู้ความเข้าใจต่อเรื่องคนพิการ ไหนจะทัศนคติต่อคนพิการ ไหนจะวิสัยทัศน์มุมมองต่อคนพิการนะครับ และไหนจะงบประมาณที่จะมาสนับสนุนนะครับ ไหนจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ ไหนจะเป็น เครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของคนพิการ ซึ่ง รวมกันแล้วเนี่ยเรียกว่า หลายๆอย่างนะครับ ที่จะต้อง มา รองรับมาปรับใช้มาจูนมา มามา เรียกว่ายังไง เอ่อ เพื่อที่จะให้ ชีวิตคนพิการนะครับ ได้อยู่ดีมีสุขในสังคมนะครับโดยที่ยังไงฮะโดยที่ให้ใช้ชีวิตเป็นปกติสุขและมีการพึ่งพิง พึ่งพาบุคคลอื่นให้น้อยที่สุดนะครับ อ่าเราก็ต้อง วางรูปแบบการเรียนรู้กันต้องมาฝึกต้องมาเพิ่มความสามารถ เอ่อในแต่ละเรื่องในแต่ละด้านกันนะครับ ถามว่า มันเป็นภาระไหม ไม่ได้เป็นภาระนะครับ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด จำนวนคนพิการไม่เยอะขึ้นเนี่ย เชื่อว่า ขีดความสามารถที่จะดูแล ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขององค์กรที่เกี่ยวข้องหรือว่า จากรัฐเอง ก็น่าจะ ทั่วถึงน่าจะ ครอบคลุมได้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปริมาณมันเยอะขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะยืนยันไม่มีอะไรที่จะบอกได้นะครับว่า ยังไงรัฐก็ต้อง ดูแลได้อย่างทั่วถึงยังไงรัฐก็ให้ความช่วยเหลือได้อย่าง ครอบคลุม มันไม่มีอะไรมายืนยันให้นะครับ อ่าทีนี้ ทีนี้ในเมื่อไม่มีอะไรมายืนยันให้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิด นะครับ ถ้าเกิด ไม่พิการตั้งแต่วันนี้เนี่ย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดชีวิตเป็นปกติสุข ตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ย จะดีกว่าใช่ไหมครับ นะครับ เราเองนะครับ ตัวของเราเอง ก็จะได้ไม่ต้องเสียใจ ต่อเหตุการณ์นั้น ก็จะได้ไม่ต้อง เศร้าใจก็จะได้ไม่ต้อง ไปตำหนิตัวเองไม่โทษตัวเองต่อเหตุการณ์นั้นๆนะครับ ตลอดไปถึง สมาชิกของครอบครัวเองก็เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ ก็จะได้ไม่ต้อง ไปสูญเสีย จะได้ไม่ต้องรู้สึกเกิดความสูญเสียต่อเหตุการณ์นั้นๆอย่าลืมว่าตัวของเราเองเป็นของเราเองก็จริงนะครับแต่ส่วนหนึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ส่วนหนึ่งเราก็เป็น สิ่งหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคม หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนด้วยเหมือนกัน ทีนี้ในเมื่อเป็นของซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ เขาเองก็ต้องห่วงใยก็ต้องหวงแหน ก็ไม่อยากจะให้เกิดความสูญเสียไปนั่นเอง เพราะเขาก็นับว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขานั่นเองนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเพื่อนๆครับ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่อยู่เคียงคู่กับเรามาแล้วนั่นเองนะครับ จึงถือว่าเป็นหน้าที่นะครับ ที่เราจะต้องรักษาทนุให้อยู่กับเราไปอีกนานเท่านานนะครับ เออ อย่าให้ต้องมาเศร้าใจในวันที่เราเสียไปแล้วนะครับ เรามาให้ความสำคัญกันตั้งแต่วันนี้นะครับ